เมื่อเร็วๆนี้สำนักงานใหญ่ศุลกากรระบุว่า ถึงแม้การนำเข้าของไตรมาสแรกปีนี้ลดลงไม่มาก แต่จีนก็ได้ครองตำแหน่งประเทศนำเข้ารายใหญ่อันดับสองของโลกเป็นเวลา 16 ปีติดต่อกัน สำนักงานใหญ่ศุลกากรเผยในงานประชุมแถลงข่าวที่จัดขึ้นที่กรุงปักกิ่งว่า ไตรมาสแรกปีนี้ยอดมูลค่าการนำเข้าของจีนอยู่ที่ 4.7 ล้านล้านหยวน หรือประมาณ 20 ล้านล้านบาท ลดลง 6%
我国是全球制造业的第一大国和第二大消费市场，
นายหลุยต้าเหลียงอธิบดีกรมวิเคราะห์ตัวเลขสถิติของสำนักงานศุลกากรแห่งประเทศจีนกล่าวถึงสาเหตุการนำเข้าที่ลดลงอย่างรวดเร็วนั้น
工业的门类齐全，产业体系完整，配套能力强。
ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย โดยได้อธิบายว่า ไตรมาสแรกปีนี้สินค้าโภคภัณฑ์ระหว่างประเทศมีราคาลดน้อยลง ซึ่งส่งผลให้เห็นได้ชัดต่ออัตราการขยายตัวของการนำเข้าของจีน มูลค่าการนำเข้าโดยเฉลี่ยของหินแร่ธาตุและถ่านหินลดลงมากกว่า 20% ส่วนน้ำมันดิบและถั่วเหลืองลดลง 5.7% และ 16.6% ตามลำดับ ทั้งนี้ยังกล่าวเสริมว่ามูลค่าสินค้าเหล่านี้ได้ลดน้อยลง โดยรวมแล้วได้ชะลออัตราการขยายตัวของการนำเข้า 2.6%